สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเป็นตัวแทนนะครับในการแนะนำบูธของสสอนะครับหรือศูนย์ความเป็นเลิศด้านการจัดการสารและของเสียอันตราย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ทางสสอเนี่ยได้ร่วมกับองค์การพัฒนาอุตสาหกรรมแห่งสหประชาชาตินะครับหรือยูนิโดและกรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่นะครับ โดย ทางกลุ่มนะครับได้รับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อมโลก ให้ดำเนินโครงการ Greening the Scrap Metal Value Chain through Promotion of B A T B E P to Reduce U P O P Release from Recycling Facilities นะครับ โดยที่เราเรียกย่อๆของโครงการนี้นะครับว่าเป็นโครงการจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืนนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยเพื่อประชาสัมพันธ์ สร้างความตระหนักและให้ความรู้ เพื่อให้เกิดการลดการปลดปล่อยสารยูพ็อปจากอุตสาหกรรมหลอมโลหะนะครับ โดยเน้นการประยุกต์ใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ลดการเกิดและปลดปล่อยมลพิษทำให้กระบวนการผลิตเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น เน้นที่การลดการปลดปล่อย ยู พี โอ พี โดยเฉพาะไดออกซินและฟิวแรนนะครับจากอุตสาหกรรมหลอมโลหะ จากนำจากการนำแนวทางด้านเทคนิคที่ดีที่สุดนะครับ Best Available Technique หรือเรียกย่อๆว่า แบต นะครับ บี เอ ที แบต และแนวทางการปฏิบัติด้านสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุด หรือ Best Environmental Practice ที่เรียกย่อๆว่า บี อี พี นะครับ บี อี พี บี อี พี นะครับ มาใช้ โดยแนวทางเหล่านี้เนี่ยจะเป็นการปรับปรุงกระบวนการต่างๆ ในทุกส่วนของห่วงโซ่อุตสาหกรรมรีไซเคิลเศษโลหะ ตั้งแต่การรวบรวมที่ต้นทางนะครับ รวบรวมและคัดแยกเศษโลหะ จนถึงผู้ใช้ ตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ปลายทางนะครับ และนำกลับไปรีไซเคิลที่ต้นทางใหม่ เป็นวงจรของห่วงโซ่อุตสาหกรรมเศษโลหะนะครับ ภายใต้บูธนิทรรศการของทางสสอเนี่ยนะครับ เราจะนำเสนอตัว Virtual Prototype นะครับ ซึ่งตัว Virtual Prototype เนี่ยเป็นโมเดลสื่อการเรียนรู้การจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืนออนไลน์นะครับ ซึ่งภายใน Virtual Prototype เนี่ยจะประกอบด้วยข้อมูล และก็คลิปวิดีโอนะครับ แสดงถึงเครื่องมือเทคโนโลยีและวิธีการต่างๆ ในการจัดการเศษโลหะนะครับ แนวทางและเทคโนโลยีที่จะช่วยให้เกิดการจัดการเศษโลหะในอุตสาหกรรม เพื่อให้เป็นไปอย่างเหมาะสมและยั่งยืนนะครับ โดยทุกท่านที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมรีไซเคิลโลหะ ตลอดทั้งห่วงโซ่อุปทานเนี่ยจะได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการนำแนวทางที่ดีที่สุด และแนวทางปฏิบัติที่ดีสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดหรือแบบเว็บมาใช้นะครับในการลดปัญหาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต โดยแบ่งเป็น สี่ กลุ่มนะครับของผู้เกี่ยวข้อง ได้แก่ผู้รวบรวม คัดแยก และผู้ค้าเศษโลหะนะครับเป็นกลุ่มแรกนะครับ เมื่อมีเศษโลหะเกิดขึ้นเนี่ยกลุ่มแรกที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้แก่ผู้ที่รวบรวมคัดแยกและผู้ค้าเศษโลหะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปสู่กลุ่มที่สองได้แก่โรงโรงหลอมเศษโลหะนะครับ จากหลอมเศษโลหะเสร็จแล้วก็จะไปสู่โรงงานที่เป็นโรงงานปลายน้ำหรือเป็นโรงงานที่ผลิตผลิตภัณฑ์ที่กลับมาใช้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็นพวกเราทุกคนนะครับ ได้แก่ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วเมื่อใช้งานเสร็จเนี่ยก็จะกลับกลายเป็นโลหะที่เป็นของเหลือใช้นะครับ กลับไปสู่ผู้รวบรวมใหม่ รวมเป็นวงจรห่วงโซ่นะครับ ในเรื่องของการจัดการเศษโลหะนะครับ นอกจากนี้เนี่ยหากท่านใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ โครงการจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืนและ ยู พี โอ พี เอส นะครับ ท่านสามารถศึกษาได้จากโบรชัวร์ของโครงการที่แนบมาภายใต้นิทรรศการของเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ทางสสอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการจัดการเศษโลหะอย่างยั่งยืน และนิทรรศการของสสอนะครับ จะเป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจทุกท่านครับ ขอบคุณครับ